Mission to The Moon Podcast brought to you by
Anitech Bring Happiness to Life ผู้นำนวัตกรรมความสุขสู่ชีวิต สวัสดีครับ พบกับรายการ Mission to the Moon Remaster นะครับใน EP ที่ 18 นะครับ อยู่กับผมอ้ำศุภกรนะครับ สวัสดีครับพี่แท็บ
ครับ สวัสดีครับ เราอยู่ที่ Indica Living นะครับเหมือนเดิมนะฮะก็
เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องว่า จริงๆคิดว่าเป็นประเด็นที่ อาจจะ ส่งผลกระทบกับจิตใจคนยุคนี้เยอะนะฮะแล้วก็เพราะว่าเราได้ข้อมูลต่างๆเรารับสื่อเรารับสารต่างๆมากขึ้นนะครับ
ครับ ใช่
เราตั้งหัวข้อตอนนี้ว่าอย่าคิดเยอะว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรานะครับซึ่งมันเป็นพื้นฐานของเนื้อหาบทความตอนนี้ได้มาจาก
อืม
Harvard Business Review ชื่อ How to Stop Worrying About What Other People Think of You ครับ
ครับผม อันนี้เนี่ยเป็น จริงๆแล้วมัน original มันมาจาก EP ที่ 391 ครับพี่แท็บ
ครับ
แล้วก็เป็นตอนที่ engagement ดีมาก
อืม
นะครับ เพราะว่าเรื่องการคิดว่าคนอื่นคิดยังไงกับเราเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น
อืม
pain point สำคัญของคนทำงาน หรือว่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบัน หรือแม้แต่มนุษย์ปกติปุถุชนธรรมดาเองก็ตามนะครับ
อืมครับ
เราเลี่ยงมันได้ไหมครับ การคิดถึงแบบปัญหาแบบว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราเนี่ย
จริงๆต้องบอกว่ามันยากเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ในความเป็นตัวเราเนี่ย
ครับ
ในความเป็นมนุษย์เนี่ยเราจำเป็นจะต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เพราะฉะนั้นการที่เรา
อืม
จะสามารถตรวจสอบได้ว่าคนอื่นรู้สึกยังไงกับเราเนี่ยจึงเป็นหนึ่งในต้องแบบว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของเราเพราะเราไม่รู้เลยเนี่ยเราก็อาจจะไม่รอดได้นะฮะในอดีตหรือแม้กระทั่งปัจจุบันก็เถอะนะครับ
อ่าใช่ ใช่ อืม
อย่างไรก็ดีเนี่ยมันบางทีเนี่ยมันเยอะเกินไป หรือบางทีเนี่ยเรา
ครับ
อาจจะ ถูก ต้องบอกว่ามีคนไม่หวังดีก็เป็นไปได้นะมันมีหลายเคสนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยบางทีเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเสียความมั่นใจไปเลยก็มีนะครับแล้ว
ใช่ใช่
เราก็คิดเอาเองว่าคนรอบข้างเราเนี่ยมองเรา แย่ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะอันนี้มันจะเกิดขึ้นมีโอกาสเกิดขึ้นเวลามีเหตุการณ์แย่ๆกับเรานะฮะสมมุติว่าเราโดนดราม่าในโซเชียลมีเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งไม่ดีบางคนเนี่ยถึงขั้นลุกลามรุนแรงใหญ่โตเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องน่าเศร้าตอนจบก็มีเยอะ
โอ้ครับอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเรื่องนี้มันเป็นอีกข้างนึงนะของการรู้จักตัวเองหรือว่า self awareness
ใช่ครับ
นะครับ
อย่างในบทความนี้บอกว่า self awareness เนี่ยเป็น skill สำคัญที่สุดใน 21st century skill เลยครับพี่แท็บ
ใช่ถูกต้องครับ
รู้จักตัวเอง
เรารู้จักตัวเอง
อืม
เวลารู้จักตัวเองเราจะเข้าใจแล้วเราจะมั่นใจกับสิ่งที่คนอื่นพูดถึงเรา
ครับผม
นะฮะว่าเราสามารถที่จะปรับจิตใจยังไงได้บ้างนะครับ
อืมอืมอืมเรามักจะคิดมากเวลาคนอื่นคิดยังไงกับเราเนี่ยตอนไหนมากที่สุดอันนี้เขามี
อืม
research มาด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือเขาบอกว่าเวลาเข้าไปพูดคุยกับคนใหม่ๆนะครับเวลาที่ต้องประชุมใหญ่ๆ
อืม อืม
นะครับเจอกับคนสำคัญหรือว่าการแม้แต่ขอเข้าไป ขอพูดคุยกับหัวหน้าทีมหัวหน้าทำงานเลยครับเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัว
ครับ อืม อืม
นะครับสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์เราจะมี warning ของความกลัวไปก่อนนะครับซึ่งโอ้จริงๆแล้วก้าวข้ามยากมากนะครับแต่ว่าเราถือว่าอันเนี้ยเป็น3ข้อสำคัญละกันที่จะช่วยให้เราเนี่ย
อืม
รู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็อาจจะกล้าทำสิ่งพวกนี้มากขึ้นนะครับอยากให้ฟังไปพร้อมๆกันตั้งใจฟังไปด้วยกันนะครับ
อืม ครับ อืม
อืม
ชอบคำหนึ่งในนี้ที่เขาบอกว่า fear of other people's opinion นะครับก็คือความรู้สึกกลัวต่อ
อืม
ความคิดเห็นของคนอื่น
ครับ
นะฮะ บางทีเนี่ยถ้าเรากลัวมากๆเนาะในเรื่องความคิดเห็นของคนอื่นแทนที่เราจะโฟกัสพลังของเราไปในการทำงานให้มันดีหรืออะไรเงี้ยเราโฟกัสไปอยู่ที่ความกลัว นะครับแล้วผลงานมันก็จะออกมาแบบงงๆมึนๆหน่อย
ใช่
safe safe หน่อยซึ่ง คือเราทำได้ดีกว่านี้ ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ
ใช่ มันเหมือนทำงานหวังรอดอย่างเดียวครับ
อืมถูกต้อง
ไม่ได้หวังแบบจดจำเลยครับ อืม
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเราในฐานะมนุษย์เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับเรามีความกลัวเป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับ อืม
แล้วก็ความรู้สึกความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ย จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่เราคอยมอนิเตอร์อยู่เป็นเรื่องแรกๆเลยแหละของเวลาเราเจอใครก็ตามเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่เป็นประเด็นนี้
ใช่ใช่ ครับผม
แต่จะบอกความลับอันนึงให้ <laughs> เวลาอายุเยอะขึ้นจะเข้าใจเรื่องนี้เลยนะว่า
ครับ
เราไม่ค่อย มีใครสนใจเราอะเอาจริงๆนะ
<chuckles> ครับ
คือถ้าเราโดยเฉพาะกับเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราเป็นจุดสนใจมากๆนะจริงๆไม่ค่อยมีใครสนใจเราเท่าไหร่หรอกแล้วก็ถึงเขาสนใจตอนนั้นเดี๋ยวเขาก็ลืมฮะเพราะว่าทุกคนยุ่งหมด
อืม อืม
เรามักจะประเมินความสนใจของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดีกับเราเนี่ยสูงเกินไปเสมอนะ
อืมโอเคเราจะ worst case อยู่ตลอด
คือเรามักจะคิดว่ามันเยอะแต่จริงๆแล้วบางทีมันไม่เยอะคือเอาจริงๆคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มีเรื่องของเขาที่เขาต้องคิด
อืม ครับผมเข้าใจ
เราอาจจะนึกถึงสมมุติว่าเราเห็นคนที่สมมติแบบแต่งตัวแบบด้วยเสื้ออันนี้ยกตัวอย่างนะ
ครับ
ด้วยเสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดมากๆอะไรอย่างเงี้ยเดินผ่านไปเนี่ยเราก็จะ notice เขา แต่เราก็จะลืมเขาในเวลารวดเร็วมากเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะเขาจะคิดว่าคนแถวนั้นเนี่ยจำเขาได้อีก
เออ
นานเลยอะไรเงี้ย
แล้วก็รู้สึกแบบอายอยู่เสมอในใจอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วทุกคนลืมไปหมดแล้ว
หรือสมมติอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนอาจจะลืมไปหมดแล้ว
<chuckles> ครับผม
อันนี้เป็นเชิง ลักษณะที่พี่รู้อันนี้คือเวลาคนอายุเยอะขึ้นเนี่ยมันจะได้เรียนรู้พวกนี้จากการเห็นแล้วก็การ
อืม
interact กับสังคม
อืม
เราก็จะเห็นว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่พี่เรียนรู้ว่าจริงๆไม่มีใครสนใจอะไรเราขนาดนั้นนะจริงๆแล้วเรามักจะคิดเองว่ามีคนสนใจเราเยอะ
ครับ ซึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย
มันขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะแล้วก็ประสบการณ์ที่เจอด้วยใช่ไหมครับ
ก็เกี่ยว
อืม
นะครับ
โอเค
แต่ว่าเวลาเราเจออาการแบบนี้นะครับทางความกลัวเรื่องว่า
ครับ
ความรู้สึกของคนอื่นเป็นยังไงเนี่ยมันก็ในนี้เขาเขียนไว้ว่ามีวิธีการรับมือทั้งหมด3ข้อ
อืม อืม
อันแรกก็คือว่ารับรู้อาการของเราว่าเราเป็นยังไงนะครับรับรู้ก่อนคือต้อง
ครับ
aware ก่อนว่าเราเป็นยังไงนะ
aware อืม
พอเรารับรู้ปุ๊บเนี่ยเราต้องหากระบวนการในการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง
ครับผม
นะครับ
อืม
จริงๆต้องบอกว่า เวลาเราเครียดมากๆเลยนะครับ
อืม
มันจะมีกระบวนการที่เป็นทักษะชุดหนึ่งเลยนะที่เอาไว้ใช้กับทุกสถานการณ์ที่เครียด
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นบางคนก็จะ จับสิ่งของอย่างเวลาพี่ขึ้นเวทีพูดเนี่ย เราเครียดๆเนี่ยพี่ก็จะมีของอยู่ในมือ
อืม
เป็นของเล็กๆที่เรารู้สึกว่า เราจับแล้วเราฝึกมาว่าจับปุ๊บให้ calm down จับปุ๊บให้ calm down
มันจะความรู้สึก comfort มากขึ้นใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นวิธีหนึ่งจริงๆมันมีวิธีเยอะมากนะครับ
อืม อืม
มันทำอย่างอื่นก็ได้นะครับบางคนก็บอกให้หายใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนนะ
ครับ ครับ
อย่างในกรณีของพี่เคยอ่านนะอย่างในกรณีของทหารนะเวลาเขาจะพวก
ครับ
sniper นะ
อืม
เวลาเขาจะต้องปฏิบัติภารกิจเนี่ย เขาจะมีวิธีการหายใจ
ครับ
หายใจเข้า8วิหยุด4วิแล้วก็หายใจออกอีก8วิอะไรแบบนี้ซึ่งเขาก็ฝึกกันมาว่าเขาก็สอนกันมาว่าอันนี้มันเป็นวิธีการทำให้เราแบบเหมือนนิ่งขึ้น
อ๋อ อืม
เราต้องมีอันนี้
เราต้องมีบางอย่างที่เป็นตัวช่วยแล้วเฉพาะตัวด้วยนะครับ
ใช่เวลาเราเหมือนจิตใจเราหลุดไปแล้วเนี่ยนะเราจะทำยังไงให้เราเอากลับมาได้พี่มักชอบคิดถึงใครเคยดูหนังเรื่องInception
อืม ครับ
จะนึกถึงโทเทม พี่รู้สึกว่าเราต้องมี
อ๋อ เราต้องมีโทเทมของตัวเอง
เหมือนทุกคนเราต้องมีโทเทมของตัวเองแต่ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ในการดูว่าโลกนี้โลกจริงหรือเปล่าแต่ว่าใช้ในการดึงเรากลับเข้ามาสู่ปัจจุบันแล้วก็ทำให้เราไม่
ผมชอบนะ
freak out ไม่สติแตก
อืม
หรือว่าไม่กลัวจนเกินไปนั่นเองนะครับอันนี้ควรจะต้องฝึกไว้
ครับ โอ๊ย ดีนะครับผมว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งใน tips ดีๆเลยนะการมี personal equipment บางอย่างที่จะช่วยให้
ใช่
remind ว่าเราอะ สบายใจที่อยู่ตรงนี้
อืม
คือผมเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับการหายใจครับพี่แท็บเขาบอกว่าการที่เรากล้าที่จะหายใจลึกๆยาวๆเนี่ยเพราะว่า เราจะสัมผัสได้ว่ามันเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อันตรายขนาดนั้น
อืม
อืม
โอเคคือยังมีอากาศให้เราหายใจอยู่
ใช่ครับ
อืม
ก็ จริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ก่อนจะประชุมหรือว่าก่อนจะทำอะไรที่มันใหญ่ๆอะครับก็จะพยายามนั่งแล้วก็สูดหายใจลึกๆนะครับบางทีเหมือนเป็นแอบไปนั่งสมาธิ
อืม
นะครับเพื่อเตรียมตัวอะไรเงี้ยครับก็เป็นวิธีการหนึ่ง
จริงๆการที่เราที่เป็นกระบวนการการทำสมาธิแบบสั้น
อืม
นะฮะคือก่อนที่เรากำลังจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสำคัญเนี่ย
ครับ
ควรฝึกไว้ตลอดนะ เราใช้ได้กับทุกสถานการณ์ไม่ว่าการจะเป็นการ present งานการพูดคุยหัวข้อที่มันลำบากใจนะฮะหรือแม้แต่การจะต่อราคา จะต่อรองอะไรใครเนี่ย
ครับ
เราเองต้องเหมือนกับดึงตัวเองมาอยู่ที่ตรงนี้ให้ได้ 100% ให้ได้ก่อนนะฮะซึ่งอันเนี้ย
อืม ครับ
ก็จะช่วยทุกเรื่องเลยไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของความกลัวเรื่องว่าคนอื่นจะวิพากษ์วิจารณ์เรายังไงด้วยนะแต่มันจะไปช่วยเรื่องของ
ครับ
ทำให้เราเหมือนกับสามารถที่จะแก้ปัญหาโดยใช้ศักยภาพทั้งหมดที่เรามีนะตอนนั้นได้
อืมอืมใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันพี่บอกให้ว่าแม้แต่กระทั่งว่าถ้าเราเหนื่อยมากๆนะครับสังเกตไหมครับว่าเวลาเรา
ครับ
เราบางทีเราเหนื่อยเรานอนน้อยแม่เนี่ยเราแบบมึนๆมาทั้งวันแต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างที่มันแบบ
อืม
มันมีความตื่นเต้นมันมีความแบบมันมีความกระตุ้นเรามากๆเนี่ยเราจะเหมือนตื่นขึ้นมาในช่วง period นั้นแล้วเราก็จะกลับไปง่วงใหม่
อืม
อันเนี้ยมันก็คือหลักการคล้ายๆกันว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าเรื่องมันอาจจะต้อง require เราอยู่ตรงนั้นมากๆเนี่ยเราเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องโฟกัสเราก็ตื่นมาแต่จริงๆเราสามารถฝึกแบบนี้ได้นะ
ครับ อืมอืม โอเค
แม้แต่ในวันที่เราอาจจะรู้สึกร่างกายไม่พร้อมหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ จิตใจเราสภาพสมองเราต่างๆมันเคลียร์ได้ใช่ไหม
อืมน่าสนใจมากผมว่าถ้าเกิดฝึกเยอะๆแล้วก็เชี่ยวชาญเนี่ยอาจจะทำให้ ability ในการทำงานมัน period ยาวขึ้นทำได้ทั้งวันนะครับอืม
ใช่ใช่ แล้วพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องฝึกอะไรกันเยอะแยะนะ
อืม
นิดนิดหน่อยๆมันเป็นระหว่างวันเท่านั้นแค่เราต้องนึกถึงมันบ่อยๆนะฮะ
ครับ อืมโอเค
ข้อที่2ก็คือว่าสร้าง self awareness นะครับ
ครับ
อันนี้จริงๆต้องบอก self awareness นี่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าชีวิตเราต้องการอะไรนะ
อืม
ปรัชญาต้องการอะไรเนี่ย ตัวตนของเราที่นี่เป็นใครเราอยู่ที่นี่เพื่ออะไรเนี่ยนะครับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือความรู้สึกของคนอื่นเนี่ยมันจะมีผลกับเราน้อยลง
ครับ ใช่เหมือนเรามีเข็มทิศอะเนาะว่าแบบเราจะแบบ
มันจะมีผลกับเราน้อยลง ใช่
ใช้ชีวิตเป็นแบบใดเราจะให้คนจดจำเป็นแบบใดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามีเข็มทิศที่ชัดเจนแล้วเนี่ยผมว่ามันจะเป็นตัวกรองฟิลเตอร์สำคัญเลยที่ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะคำวิจารณ์อื่นๆที่มันไม่เกี่ยวกับเรามันก็ไม่ใช่เรา
อืม อืม ถูก
อืม
หรือเขาคือถ้าเราชัดเจนเราเข้มแข็งหรือว่าเรามีจุดยืนที่มุ่งมั่นเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้คนอื่นเนี่ยที่วิจารณ์เราหรือที่พูดลบกับเราหรือว่ารู้สึกว่าพูดลบกับเราเนี่ย
อืม
แรงมันจะอ่อนไปเยอะ
ใช่
มันจะอ่อนแรงไปเยอะเพราะว่ามัน ไม่เกี่ยวกับเราใช่ที่อ้ำพูดอะคือมันไม่เกี่ยวนะเราก็รู้ว่าอะไรที่เกี่ยวกับเราเราก็
ไม่เกี่ยวเลย ใช่ครับ
จะโฟกัสที่ตรงนั้นได้
เฮ้ยผมว่าข้อเนี้ย
นะครับ
self awareness เหมือนบ้านพี่แท็บ
อืม
ที่ถ้าทำโครงสร้างดีทำ structure ดีมีฐานรากที่แข็งแรงอะเวลาโดนลมผ่านลมผ่านฝนอะไรมันก็จะไม่เป็นอะไรมันก็จะแข็งแรงอยู่ซึ่ง
ใช่ ถูกต้อง
ผมรู้สึกว่าการสร้างฐานรากถึงแม้ว่ามันจะไม่เห็นออกมาเป็น execute ไม่เห็นเป็นรูปร่างหน้าตาหรือว่าร่างกายเนี่ยแต่ว่า
อืม
mindfulness มีผลสำคัญมากๆนะครับที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมี
อืม
value ในการใช้ชีวิตนะครับ
แล้วมันจะตอบเราได้ด้วยนะว่า เวลามีเรื่องในเกิดขึ้นมาในชีวิตอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องหัวข้อนะแต่ว่า
ครับ
จะออกนอกเรื่องให้ท่านผู้ฟังกับท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่า
อืม
เวลามันมีเรื่องเกิดขึ้นในชีวิตเรา
ครับ
แล้วเราต้องตัดสินใจ นะฮะ
อืม
แล้วมัน ถ้าเกิดคนที่ไม่ชัดเจนใน value ตัวเองเนี่ยอาจจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกเสียใจภายหลัง
อืมอืมอืม
ได้ง่าย
ครับ
นะครับยกตัวอย่างแบบเคสที่แบบนั้นคือสมมุติว่ามีคน offer อะไรบางอย่างให้เราที่ เป็นผลประโยชน์ที่ใหญ่มาก
ครับ
แต่มันต้องไปทำร้ายจิตใจคนอื่นสมมุตินะ แต่ value เราไม่ชัดเจนเนี่ยบางทีด้วยความโลภซึ่งพลังของความโลภมันเยอะมากจริงๆเนี่ยนะ
อืม
บางทีเราเอา
อืม
แล้วเราก็จะเสียใจภายหลังว่าเราไม่น่าเลยเพราะในที่สุดเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราไม่ได้เป็นแบบนี้
ใช่มันไม่ยั่งยืนนะ
ใช่แต่ถ้า value เราชัดเจนเนี่ยเราจะตอบปฏิเสธได้โดยที่ไม่รู้สึกเสียดายอะไรเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่เกี่ยวกับเราจริงเพราะเราเข้าใจ
มันไม่ได้อยู่ในหมุดหมายของเรา
ถูก
อืม
เราเข้าใจว่านี่มันไม่เกี่ยวนี่มันไม่ใช่ตัวเราเพราะเราไม่เอายังไงเราก็ไม่เอาเนี่ยนะ
ครับ
ก็มันก็จะชัดเจน
อืม
ชีวิตก็จะเหนื่อยน้อยลงด้วย
ครับผม
นะครับ
ดีนะครับผมว่าข้อนี้ดีมาก
ดี ครับ
แล้วข้อที่3นะครับก็คือต่อเนื่องจากข้อที่2นั่นแหละพี่แท็บเขาบอกว่าแล้วจะหาปรัชญาในการใช้ชีวิตต้องทำอย่างไรบ้าง ผมอาจจะมี guideline มาให้สัก 2-3 ข้อนะครับ ก็อย่างแรกเลยง่ายที่สุดลองตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองดูนะครับว่า เราต้องการอะไรจริงๆแล้วก็เราควรจะแคร์อะไรบ้างนะครับเอาเป็น condition ของคุณเองเลยนะว่า เราเกิดมาแบบนี้เราถนัดสิ่งนี้ครอบครัวเราเป็นแบบนี้นะครับทั้งหมดเนี่ย เราโฟกัสกับอะไรอยู่
อันหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือ เรานึกถึงบุคคลก็ได้ นะฮะแน่นอนว่าเราไม่ได้รู้จักคนนั้น 100% เนาะเรารู้จักเขาในมุมที่เรารู้จักนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเอาแค่นั้นมาใช้ก่อนก็ได้นะฮะเราก็จะ
ครับ
สามารถที่จะ พอจะดูออกว่าคนคนนี้เขามี value อะไร
อืม
บุคคลที่เป็นบุคคลที่เป็นที่รู้จักส่วนใหญ่เนี่ยหรือว่าที่เรารู้จักดีๆเนี่ย
ครับ
value เขาจะชัด คือถ้าเป็นคนดังนะ value ไม่ชัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่คนที่แบบเป็นที่รู้จัก
ต้องมี identity นะ
ต้องมี identity คำว่าคนดังนี่ไม่ใช่เศรษฐีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ก็จะมี identity ที่ชัด
อืม
แล้วเราก็พอจะนึกออกว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเขาจะตัดสินใจยังไงเราพอเราจะเดาเราจะค่อนข้างเดาได้แต่ถ้าเป็นคนใกล้ชิดกับเรานะครับ อาจจะเป็นเพื่อนเราเป็นญาติพี่น้องเราเนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนกันว่าเขามี value อะไรแล้วเราก็จะรู้เหมือนกันว่าเขาจะตัดสินใจยังไง ถ้าเรารู้สึกว่าคนคนนี้หรือว่าคนคนนี้ใน part นี้อาจจะไม่ต้องทุก part ก็ได้ในเฉพาะเรื่องนี้
ครับ
เป็นสิ่งที่เราอยากจะเป็น
อืม
นะครับเราก็เอาเขานี่แหละเป็น role model แล้วพี่ก็จะใช้คำถามแบบนี้เหมือนกันนะว่า
อืม
ถ้า เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ครับ
คนคนนี้จะตัดสินใจยังไง
อ๋ออันนี้ดีนะ
ก็จะมาช่วยไกด์เราได้
อืม
รูปแบบหนึ่ง
ครับ ใช่ๆเอ้ยผมว่าดีมากเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้ว
ครับ
หลายๆคนอาจจะนึก role model ของตัวเองไม่ออกแต่ว่าผมว่ามีไว้บ้างก็ดี มีไว้บ้างเพื่อให้ direction มันชัดเจนนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มีแค่คนเดียวก็ได้อาจจะมีเป็นเรื่อง
มีเป็นเรื่องถูกต้องมีเป็นเรื่องบางคนเห็นด้วยคนมีเป็นเรื่องนะฮะคนหนึ่งก็เป็นคนมีเป็นเรื่องเพราะเราไม่รู้จักคนหนึ่งคนในทุกแง่มุมส่วนใหญ่แล้วเราจะรู้จักเป็นเรื่องๆซะมากกว่า
อืม ครับ อืม ใช่ อืม
แล้วก็ถ้าเรื่องนั้นเรารู้สึกชื่นชอบเขานะก็เอาเขามาเป็น role model ได้
ครับผมเคยได้ยินคำกล่าวหนึ่งของพุทธทาสครับเขาบอกว่าอย่าไปโฟกัสที่ตัวบุคคลครับพี่แท็บโฟกัสที่สิ่งที่เขาทำดีกว่า
ใช่
นะครับ
สิ่งที่เราทำ
ก็สุดท้ายก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าให้ทุกคนมี self awareness ที่มากขึ้นนะครับแล้วก็รู้จักตัวเองกันมากขึ้นเพราะว่าเป็น skill สำคัญที่สุดในยุคนี้จริงๆนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับIndica Living Gallery นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามฟัง Mission to the Moon Remaster นะครับไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
Anitech Bring Happiness to Life ผู้นำนวัตกรรมความสุขสู่ชีวิต